สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องPOINTZILLAกันอีกเช่นเคยนะครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กันในช่วงรีวิวหนังเรื่อง Godzilla ปะทะ Kong ปี 2021 นั่นเองนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาพูดกันแค่คนเดียวอีกแล้วนะเพราะว่าวันนี้มีเพื่อนผมที่เป็นนักรีวิวหนังคนหนึ่งนะมาแจมด้วยนั่นเองชื่อว่าซินนะครับผมจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Zinema นั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับผมนะฮะก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับผม
ซึ่งคลิปนี้นะบอกก่อนว่าเราจะไม่ spoil ในเรื่องเนาะนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ดูพวกเราเพิ่งได้มีโอกาสไปดูในวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ หนังฉายไปแล้ว 6 วันเราเพิ่งมีโอกาสได้ดูนะฮะคลิปนี้ก็
ครับผม
ถ่ายวันที่ 1 เมษายนแล้วก็น่าจะลงอีกทีวันที่ 13 พฤษภาเลยนะผมว่า น่าจะขี้เกียจตัดแล้วก็ดองยาวข้ามเดือนอะไรอย่างนี้
โอ้ ดองโอ้โหอย่าดองเป็นยาดองสิไม่เอา
พูดถึงความรู้สึกหลังดู Godzilla vs Kong กันก่อนนะผมเริ่มที่ผมเลยแล้วกันส่วนตัวชอบนะชอบมากๆในเรื่องของการต่อสู้ระหว่าง Godzilla กับคองที่ มันดุเดือดเหลือเกินมันมีความแบบดิบเถื่อนมาก
อ่าครับผม
มัน ใช่เพราะว่ามันใส่ความเป็นสัตว์เหมือนสัตว์ในชีวิตจริงมาเยอะมากๆเลยอย่าง Godzilla นี่ก็โอ้โหอันนี้ยังไม่ spoil นะแต่คือมันดุจริงๆอ่ะมันดุมากเลยแล้วก็คองเนี่ย คือผมเนี่ยอยู่ทีม Godzilla นะแต่คือไปดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าคองก็น่ารักเหมือนกันเนี่ยคือคองมีความนอนมากเว้ยแบบนอนคองอะไรอย่างนี้ตัวดัมวิงกาเนี่ยแกถ่ายทอดบทของสัตว์ประหลาดให้มันดูมีชีวิตชีวามากๆเลยนะครับผมชอบจุดนี้ของหนังเรื่องนี้จริงๆ นะครับผม เลยแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบเลยเนี่ย
นะครับ
<laughs> คือหลายๆคนก็น่าจะได้ดูรีวิวจากช anel ที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้แล้วนะว่า part คนเนี่ย มันค่อนข้างจะไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือ คล้ายๆกับภาค King of Monster เนาะ ที่แบบคนจะ
ใช่ใช่ คล้ายกันเลยฮะ
คนมันจะบ่นว่า ทำไมมันทำอะไรมันไร้เหตุผลจากภาคนี้ก็ คล้ายๆอย่างนั้นแหละครับแต่ว่า มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งคองกับฝั่งก๊อตซึ่ง ฝั่งคองเนี่ยไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ฝั่งก๊อตเนี่ยโอ้โห แบบว่า ดูฝั่งคองอยู่แล้วตัดกลับมาฝั่งก๊อตเนี่ยก็คิดในใจในโรงว่าจะตัดกลับมาทำไมวะ ถ่ายไปฝั่งคองเหมือนเดิมได้ไหมไม่อยากดูฝั่งเนี้ย
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ตามนั้น
นี่ก็ความรู้สึกโดยรวมของผมนะผม ต่อไปตาซินละ
อ่า สำหรับเราเนี่ย ครับจริงถ้าถามว่าขอพูดเป็นนัยยะโดยรวมก่อนนะว่า ถ้าสรุปโดยรวมแล้วเนี่ย ถามว่า ผมว่าหนังเรื่องนี้ควรที่จะแบบดูเอามัน มากกว่าไปดูแบบ เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
เพราะว่าอย่างที่พอยบอกคือ part การต่อสู้ของระหว่าง Godzilla กับ Kong เนี่ย แน่นอนว่า มันจะไม่เหมือนภาค เรื่อง Godzilla กับ
King of Monster
King of Monster ใช่สองเรื่องเนี้ยเพราะว่ามันจะภาคนี้มันจะมีความสว่างเหมือนกับคองเลย เหมือนกับ Kong Skull Island เลย
เออใช่ใช่ใช่ภาคนู้นนี่ โอ้ต่อสู้กันกลางวันแสบๆเลยเนาะ
ใช่ภาคนี้เราก็จะได้เห็นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนฮะแต่ ในที่นี้เนี่ยภาคเนี้ยคือกลางคืนมันจะมีการเล่นแสงสีซึ่งมันสวยมากเนาะไอฉากที่มันเป็นอันนี้ไม่สปอันนี้ถือว่าไม่ถือว่า spoil นะเพราะมีในตัวอย่างก็คือ
ใช่
ฉากที่มันต่อสู้กันในฮ่องกงอ่ะ
ถูกถูกถูกแล้วโคตรสวย นึกถึงไงเนี่ย
แสงสีสวยมาก
Pacific Rim ภาคแรกที่มันสู้กันที่ฮ่องกงเหมือนกันอะ เออมัน feel งั้นเลยคือแบบ
ใช่ใช่ แบบ
มันเต็มตามันเห็นชัดทุกสิ่งอย่างคือมันเป็นตอนกลางคืนแต่มันเป็นกลางคืนที่ มันดูรู้เรื่องนะมันไม่เหมือนภาคปี2014ที่มืดตึ๊ดตือ <laughs> มันมองไม่เห็น
สวยครับ ใช่ แต่ ถ้าจะพูดถึงใน2014อ่ะ อันนั้น มันเราก็พอแบบ เอะ อย่างเช่นเราเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นแบบ เหมือนตัวหนัง เขาอยากเน้นความมิส t ต r รี่ของสัตว์ประหลาดมากอะไรอย่างเงี้ย
เออประมาณนั้นนะเนาะแบบว่าเราไม่เคยเจอตัวอะไรที่มันเบ้อเร่อขนาดนี้มาก่อนเลยประมาณนั้น
ใช่ครับมันเป็นเหมือนเป็นตัวปริศนาอะไรอย่างเงี้ยมันซ่อนความมิส t ต r รี่ไว้นะฮะ
Mystery จัดแบบว่า Godzilla airtime โคตรน้อย
ใช่ครับ <chuckles> แต่บทคนดีไงฮะ
บทคนใน
บทคน
2014 มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่มัน คือมันไม่ทำให้เรารำคาญอ่ะ มันก็ไม่ได้ดีนะแต่มันไม่ทำให้รำคาญ
ใช่ใช่ มันดูแล้วไม่เหมือนไอ้ King of Monster กับของ God กับคองเนี่ยฮะ
เพราะว่า ด้วยความที่เหมือน 2014 เขาแค่เขียนมาให้มันดูมีความสมเหตุสมผลแต่ไม่ได้ให้มันมีอะไรเด่น แต่ 2019 เนี่ยคือมัน
อ่า
ความไม่สมเหตุสมผลในหนังเนี่ยมันเยอะแบบ what the fuck ทำไปทำไมแบบ why คือเป็นเหตุผลอื่นได้ไหมอะไรอย่างนี้ ใน 2021 ก็เหมือนกันในก็ปะทะคองก็เหมือนกันมันก็มีแต่ผมคือมันมีบางจุดที่มันแบบทำไปเพื่ออะไร why are you doing like that แบบเพื่อ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าภาคนี้มันก็ดีหน่อยคือฉากต่อสู้อย่างที่บอกฉากต่อสู้มันจะเป็นแบบสว่างเลยอะเราเห็นชัดเลยว่า เรามันต่อสู้กันอะมันให้เห็นชัดเลยว่ามันต่อสู้กัน
คือผู้กำกับแกเหมือนแกก็สนองนิดทั้งคนดูแล้วก็ตัวเองด้วยเนาะว่า มันต้องสู้กันตอนกลางคืนแล้วแบบภาคแรกก็มืดมืดมาภาคก็ซิล่าภาคสองนี่ก็
ฮะ
โอ้โห ฮิกิโร่นี่จะสร้างพายุอะไรขนาดนั้นฝุ่นก็เต็มฝนก็ตกอยู่นั่นแหละ ไหนจะสายฟงสายฟ้าไหนจะการ shaking cam ไหนจะโอ้โห
โอ้มัน คือ King of Monster คือถ้าจะพูดภาษาอะไรมากก็คือแม่งตัดชับไปมา ตัดจนมึนงง
ใช่ใช่คือแล้วมันก็แบบตัดไปฝั่งคนคือแบบ เราคืออย่างสมมติตอนท้ายเรื่องใช่ไหมที่ว่า มันจะมีฉากหนึ่งที่มันจะเหวี่ยงที่ก็อดซิลล่าจะเหวี่ยงคิกิโร่คือแบบเหวี่ยงได้แบบ10
ใช่ใช่ครับ
องศาและ ตัดไปฝั่งคน แล้วก็พอฝั่งคนพูดเสร็จ
ใช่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 
มันก็ตัดกลับมาแล้วมันก็เหวี่ยงให้เสร็จอีกรอบหนึ่งแบบ อะไรเนี่ย
แต่ว่าภาคถ้าถามว่าภาคก็อตกับคองมันเยอะประมาณนั้นไหมก็อันนี้มันก็ถ้าดูตามเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยอ่ะ
อืมใช่
ไม่เท่า King of Monster มันไม่ได้ตัดไปมาแบบนั้นแล้ว แล้วก็มาต่อที่บท part คนนะ
โหอยากเหล่ามาก พูด
บท part คนนี่มัน เฮ้ยจะพูดอย่างที่พอยบอกคือมันจะมีตัวละครสองฝั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้าเราจะพูดฝั่ง ทั้งสองฝั่งเนี่ยเราจะพูดภาษาบ้านๆนะฮะ ฝั่งก๊อตก็คือแก๊งสามช่าฮะอีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบ ไอ้เหี้ยเหมือนเป็นตำรวจแบบ detective อยู่อะสืบสวนอยู่อะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
มันมีจริงจังกับตลกแล้วมันแบบว่า ไอ้ part จริงจังนี่มันก็โอเคนะแต่ไอ้ตลกเนี่ยมัน มันก็ คือมันก็พอจะเรียกเสียงหัวเราะแบบ <laughs> อ๋อเหรอ <laughs> ได้แค่นี้แหละ
มันก็ไม่ได้หัวเราะไม่ได้ขำก๊ากอะไรงั้นก็แค่แบบ
ขำแห้งอ่ะคือข้อดีของบทคือในภาคนั้นมันกระชับเว้ยอันนี้คือข้อดี แต่ในความกระชับฉับไวของมันมันก็มีข้อเสียในตัวมันเองเนี่ยเพราะว่า
นะฮะ
มันไวไป มัน
มันไวไป
ไม่มีเวลาให้เราแบบว่าได้ซึมซับกับ หลายๆสิ่งในภาคนี้
ตัวละคร
ไหนจะตัวละครมันก็ เนื้อเรื่องในภาคนี้คือเราไม่มีเวลาได้แบบซึมซับกับมันมากเพียงพอเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทำให้บางจุดรู้สึกแบบ นี่เหตุสรุปแล้วเหตุผลมันคืออะไรวะ แล้วมันยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยมัน คือมันเป็น plot hole ประมาณนั้นนะเนาะ
ใช่ฮะตัวละครบางตัวละครมันก็น่าจะเข้าที่มาแต่ว่า มันก็เราก็ไม่รู้อ่ะบางตัวละครเช่นฝั่งตัวละครฝั่งคองอย่างเงี้ย
อืม
บางเราก็ กูก็จำไม่ได้ว่าเอ๊ะไอคนนี้มันใครวะ
ใช่ไหมบางทีเราจำไม่ได้เลยว่าตัวละครนี้ชื่ออะไรคือเราจำได้แค่ตัวละครในภาคเก่าๆอย่าง เมดิสันรัสเซลกับด็อกเตอร์ที่เป็นพ่อเขาอะนี่ก็อ่ะเวลาลืมชื่อ
อะไรระดับตระกูลรัสเซลอะฮะ
เออครอบครัวรัสเซลนั่นนะ
ใช่ใช่
แต่เราก็จำได้แค่ตัวละครเก่าตัวละครใหม่ก็จำไม่ค่อยจะได้แต่ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของฝั่งคนเลยคือน้องเจียเว้ย เออ น้องเจียเนี่ยหรือนะ
เออน้องเจียน้องเจียนี่ถือว่า เออก็ถือว่าเด่นเลยนะ
ให้แสดงเอ้น้องแสดงดีนะน้องแบบน้องไม่มีอาการเขินกล้องเลยนะเว้ยเป็นธรรมชาติมากมัน
ใช่ แล้วก็ อีกอย่างหนึงที่จะพูดนะฮะใครใครที่เข้าไปดูแล้วเจอสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมอยากรู้ว่าพวกคุณเนี่ย ขัดใจกับมันไหม นะฮะมีสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะที่อยู่ในหนังแต่ผมไม่ spoil แล้วกันว่ามันคืออะไร แต่บอกเลยว่าผมรู้สึกว่ามัน โอ้โห มึงมาแค่เนี้ย มึงโผล่แค่เนี้ย
มันน้อยไป
มึงโผล่แค่นิดเดียวมึงไม่ต้องโผล่ก็ได้โผล่แค่นิดเดียวอ่ะ
<laughs>
โอ้มันทำเหี้ยเลยฮะ
คือมันเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องแต่แบบมันควรจะให้มันนานกว่านี้สักนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ นี่มันสั้นไป โอ้โหไม่โผล่ไม่เขาเรียกว่าอะไรโผล่แบบกินตดยังไม่ทันหายอ่ะ
แบบว่า อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ลูกของดรเซริซาวะไอ้เลนอะเลนเซริซาวะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้ไม่คุ้มเลย
พูดเอ้ยขอด่าอย่างหนึ่งได้ไหม
<laughs>
ไอ้เหี้ยตัวละครกระจอกชิบเป่งเลยสัตว์
<laughs> คือแบบว่าถ้าดันให้แกแบบเป็นตัวละครแบบร้ายสุดๆในเรื่องมันโอเคมากเลยนะเว้ยจริงๆมันน่าจะเป็นอะไรที่
อือหือ เออ มัน
สุดยอดกว่านี้มันน่าจะสนุกกว่านี้
ไม่มีมิติเท่าตัวละครคุณพ่อเลยอ่ะ
แล้วพอมาคนลูกก็คือเหมือน ไม่รู้ว่าบทหรือเป็นเพราะว่าผู้กำกับเป็นเพราะบทนะคือ มันใช้ไม่คุ้มจริงๆอ่ะบทเขามันน่าจะแบบเด่นกว่านี้มากๆคือแบบ มันต้องดันเว้ยคือเป็นลูกของดรเซริซาวะเลยนะ แล้วก็ ที่ขัดใจก็คือบทของเมดิสันรัสเซล อันเนี้ยคือแบบไม่ชอบจริงๆคือไม่ใช่ไม่ชอบตัวน้องคือไม่ชอบบทที่เขียนมาให้เป็นอย่างนี้
อืม อืมบทมันโอ้ย ไอ้ที่กลุ่มฝั่งอย่างที่บอกกลุ่มฝั่งก๊อตสามคนน่ะ โอ้โหไอ้ที่นั่นแหละฮะสมชื่อกับคณะสามชาติแล้ว
<laughs>
กูยกให้
มันเป็นสามชาติที่ไม่ห่าง
ไม่ มันแห้งมันแป๊ก
ตัวละครฝั่งก๊อตแห้งทุกตัว พูดง่ายๆคือมันระยำมากโดยรวมนะฮะหนังเรื่องนี้
แห้งครับ
เป็นหนังที่ ดูเอามันโดยเฉพาะแบบคุณไม่ต้องสนในเรื่องคือ ปาในเรื่องทิ้งไปเลยแบบโยนคอนฟ lict โยนปมปัญหาไม่ต้องสนคุณไปดูแค่ก็อดซิลล่าซัดกับคองเป็นพอบอกเลยว่าอิ่มเอมและสนุกโคตรโคตร CG เนี่ยสวยมากคือแบบ มันทำให้แบบเรารู้สึกว่ามันมีตัวตนจริงๆและ ฉากต่อสู้ที่ดุเดือดและดิบเถื่อนของหนังเรื่องนี้ทำให้เรา enjoy กับมันมากไม่ว่าคุณจะอยู่ทีมก็อดหรือทีมคองนะฮะ ยังไงคุณดูเรื่องนี้
ฮะ
คือมันก็ต้องมีผู้แพ้สักฝั่งหนึ่งอะเนาะแต่ยังไงตอนจบผมว่าคุณก็น่าจะโอเคกับ
ใช่
มันนะครับว่า จบแบบนี้โอเคแล้ว ถ้าใคร อยากจะดูเพื่อเอาเนื้อเรื่องเพื่อเสพเนื้อเรื่อง ขอแสดงความเสียใจด้วยคุณมาผิดเรื่องแล้วครับเชิญกลับไปดูชินก็อดซิลล่าปี 2016 ได้เลยครับผมคุณไม่ควรจะมานั่งดูในเรื่องใน ก็อดซิลล่าในจักรวาล MonsterVerse นะโอเคครับผมโดยรวมนะสำหรับผม Godzilla vs Kong เป็นหนังสนุกไม่ใช่หนังดี เน้น
ใช่ครับ
ฉากต่อสู้ไม่เน้นเนื้อเรื่อง และ เราจะมาให้คะแนนกันเนาะซินให้ไว้ที่ 7.5 ครับผม ต่อไปทางด้านของซินบ้างในการให้คะแนนหนัง Godzilla ปะทะคอง
ครับ ผมก็ให้ใกล้เคียงคุณนะแต่ว่าผมให้7คะแนนแล้วกันหักไป3คะแนนหนึ่งคือมันไม่ใช่หนังมันไม่ใช่หนังที่มันในนี่ด้วยก็คือไม่ใช่หนังที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่องดีแต่เป็นหนังที่ดูเอาสนุกนะฮะแล้วก็มีสิ่งขัดใจที่แบบหลายอย่างเลยสิ่งที่ขัดใจนี่หลายอย่างมากนะครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ก็คือ โอเคครับผมในการพูดคุยความรู้สึกแล้วก็รีวิวหนังเรื่อง Godzilla ปะทะ Kong พวกเราทั้งสองคนก็มีเพียงเท่านี้ครับผมยังไง ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel POINTZILLA เอาไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืม กด Subscribe Channel Zinema นะ Channel เพื่อนของผม ได้นะครับผมก็จะ
ครับผมขอบคุณครับผม
เอาไว้แสดงขึ้นตอนท้ายคลิปนะแล้วก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ใน description นะครับผมก็หลังกด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมทั้ง2 channel เลยจากวันนี้ฮะ ผมPOINTZILLAก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม